เราจะส่งอาหารทะเลค่ะมาดูซิชิวๆจะเลือกอะไร
อืม
ด้วยเงื่อนไขอะไรในการส่ง อืม อาหารทะเลต้องโอเค ต้องควบคุมอุณหภูมิเรามาดูดิมันจะถูกไหม อะไรอีก
อืม
อะไรอีก มีอีกสองเงื่อนไข อะไรอีกอันหนึ่ง มั่นใจไหม
อืม
ไม่มั่นใจ <laughs> กดกดที่ภาพนั้นคืนครับ อ่า อืม อ้าว ดูดีๆ ดูดีๆ อาหารทะเลเป็นยังไง มันสดใช่ไหม
อืม
แล้วมันเป็นยังไงอีก มันต้องวอรี่เรื่องอะไร
อืม
เอากดเลย มั่นใจไหนกด
อืม
อืม ถูกไปกี่อันเนี่ย
อืม
อ่า ถูกไปสาม เอาเลือกหนึ่ง อ่า เราดูที่ตัดช้อยไปแล้ว โอเค ถูกต้อง จะส่งไปไหนคะ
อื
ส่งให้ใครดี
ม
รู้จักใครบ้างอ่ะ อ่า ส่งโดยวิธีอะไรดู มีวิธีแบบเรือส่งทางเรือหรือส่งทาง เครื่องบิน ใช้เวลาเท่าไหร่ หกวัน ค่าส่งที่หนึ่งพันเก้าร้อยบาท เราจะส่งไปที่อินโดนีเซียแล้ว เย้